ทำไมตอนเลิกกันต้องบอกว่าเธอดีเกินไปอืม
เป็นประโยคที่ได้ยินบ่อยอะนึกว่าจะถามว่าหวัดดีเบลคืออะไรตกใจ
สวัสดีเบล
<laughs> หวัดดีเบลหวัดดีเบลเราจะต้องวัยรุ่นเราจะต้องวัยรุ่นนิดนึงนะคะ
<laughs> สวัสดีเบลด้วยค่ะ ใช่
ก็ ถามว่าทำไมจะต้องพูดแบบนี้ หลักๆแล้วจริงๆก็แสดงว่าคนที่พูดอ่ะเขาพยายามจะรักษาน้ำใจของคนที่ถูกบอกเลิกนึกออกไหม
อืม ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราจะบอกเลิกใครสักคนหนึ่งแล้วจะบอกว่าเพราะเธอมันเลวร้ายมากเธอมันน่ารังเกียจมากเลย
เพราะเธอมันงี่เง่ามันนู่นนี่นั่นมันก็ดูจะนะ
<laughs> มันก็จะแบบไม่เป็นการรักษาน้ำใจเขาไง เพราะฉะนั้นเหตุผลว่าเธอดีเกินไปเนี่ยเป็นเหตุผลที่หลายๆคนเลือกใช้ เพราะว่า คาดว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะรู้สึกดีกว่าที่บอกว่าเลิกเพราะแบบเธอไม่ดี
อืม
1 2 3 4 5
อืม
ซึ่งถามว่าไอ้ คำพูดบอกเลิกเหล่านี้มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนหมอว่าไม่ว่าจะใช้คำว่าดีเกินไปหรือจะบอกว่าเขาไม่ดี 1 2 3 4 5 เนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจริงใจกับตัวเอง
ค่ะ อืม
ในการ บอกเลิกอะแค่ไหนเพราะว่าเหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกันและบางคนก็บอกเลิกเพราะว่าดีอีกฝ่ายรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งดีเกินไปจริงๆอย่างที่บอกว่าในความสัมพันธ์ในเรื่องความรักอะอันนึงที่หมอชอบมากคือในคลิปที่เคยมีคุณโอปอเขาพูดเนาะบอกว่าในความสัมพันธ์เนี่ย
อ่า ค่ะ
ในเรื่องของความรักอะมันเป็นเรื่องของการแชร์หรือว่าการแบ่งปัน
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสองคนต้องอยู่ในสถานะหรือว่าความรู้สึกที่มันทัดเทียมหรือว่าเท่าเทียมกันนะคะ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งหนึ่งอะรู้สึกแบบตัวเล็กกว่าอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกตัวใหญ่กว่าความสัมพันธ์นี้มันมักจะ ไปไม่ได้ยืนยาวหรือว่าต่อเนื่องเพราะหมายความว่าคนที่รู้สึกตัวเล็กกว่าหมายความว่าอีกฝั่งหนึ่งอะทำอะไรก็ตามอะเขาจะรู้สึก
ค่ะ
กระทบกับตัวเองมาก
อืม
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนึกออกไหม
อืม
ซึ่งฝ่ายที่รู้สึกตัวเล็กๆแบบนี้พอมันโดนไปบ่อยๆบ่อยๆมันบางทีก็จะทำให้เริ่มรู้สึกแบบเฮ้ย เอ๊ะหรือเราจะแบบไม่เหมาะกับเขามันเริ่มเกิดความไม่มั่นคงทางจิตใจเริ่มรู้สึกไม่ทัดเทียมนึกออกไหม
ค่ะ
จนรู้สึกว่าเขาช่างใหญ่เหลือเกินเขาช่างดูดีเหลือเกินเขาช่างตัวโตเหลือเกิน
อืม
กลาย ระหว่างความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วกลุ่มนี้พอเวลาบอกเลิกก็จะต้องบอกเลิกด้วยเหตุผลที่รู้สึกว่าเพราะอีกฝ่ายนึงเขาดีไปอ่ะเขาดูสูงค่าเขาดู
อ่า
อยู่สูงเกินไปกว่าเรามันเลยทำให้การสื่อสารหรือว่าการแสดงความรักต่างๆมันห่างกันเกินไปจนไม่สามารถจูนกันติดก็มีที่มันเป็นสาเหตุแบบนี้เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าไอ้เหตุผลนี้มัน
ค่ะ อืม
เป็นที่ นิยมมากไหมก็อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นที่นิยมเพราะว่าเขาก็พยายามจะพูดเพื่อคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเจ็บน้อยที่สุดแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วว่าเวลาถูกบอกเลิกไม่ว่าเหตุผลมันจะเป็นอะไรอ่ะ
อ่า มันก็เจ็บหมดแหละอืม
มันก็เจ็บด้วยกันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองแล้วก็บอกสาเหตุที่ ที่ต้องเลิกไปตรงๆดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยตัวเราเองก็จะได้รู้ว่าอ๋อความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องจบเพราะอะไร และอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะได้รู้ด้วยว่าทำไมมันถึงไม่ความสัมพันธ์นี้มันถึงไม่ประสบความสำเร็จสำหรับเขา
ค่ะ
เพื่อที่ในอนาคตตอนเขาไปเจอคนใหม่ที่เหมาะกับเขา เขาก็จะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์ครั้งหน้าของเขาก็จะได้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นรวมทั้งของตัวเราด้วยนะคะ
อืม ค่ะอะ ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะจริงๆก็อย่าไป่ติดอกติดใจกับการที่เขาบอกเลิกว่าด้วยเหตุผลแบบอะไรก็ตามแต่ก็ต้องให้เข้าใจว่าเราเลิกกันแล้วจะได้
ใช
move on ไปไวๆด้วยนะคุณหมอฟ้าบางทีเราติดอยู่กั่
ใช
บคำถามบางคำถามซึ่งมันไม่จำเป็นต้องมีคำตอบอะมันก็จะอยู่กับตรงนี้อีกนานเลยแหละ
ก็
อืม
ถามว่าเข้าใจได้ไหม คือเป็นคนเข้าใจคนอื่นง่ายอะนะ เพราะว่าแก่ประมาณ <laughs> เขาก็จะแบบเหมือนที่ต่างกันมาพอเราอยู่มานานๆเราจะบอก
<laughs> เออ
เราพูดตรงๆเลยว่าเราเข้าใจอะเราเข้าใจเพราะว่าเราเจ็บมาเยอะไงเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันมี
อา
คือที่สำคัญต้องให้เวลากับตัวเอง
ค่ะ
ถ้าบางทีเรายังไม่พร้อมจะ move on ก็ยังไม่ต้อง move จะรีบไปไหนล่ะแม่ไม่ได้วิ่งไม่ได้แข่งกับใครยูไม่ได้แข่งกับใครคือถ้าเกิด
อืมอืมก็ไม่ต้องรีบเออจริง <laughs>
มันยังรู้สึกว่ามันลืมเขาไม่ได้ เห็นของชิ้นนี้เห็นสถานที่นี้แล้วยังนึกถึงเขาอยู่อ่ะ บางทีมันไม่ต้องไปฝืนตัวเองมาก เพราะว่าในความสัมพันธ์สมมติคบกันมานานอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะลืม
อืม
ใครสักคนแต่อย่างที่บอกคือแค่ความรู้สึกการให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นๆหรือความทรงจำอันนั้นมันอาจจะค่อยๆลดทอนไป
อืม
ตามกาลเวลาแต่ว่ามันคงไม่ได้แบบลืมเพราะฉะนั้นบางทีไม่ต้องไปฝืนตัวเองให้ลืมเหมือนเวลาเราอยากจะนอนหลับแล้วไปฝืนให้ตัวเองนอนหลับแบบมันยิ่งเครียดอ่ะแล้วยิ่งนอนไม่หลับอันนี้ก็เหมือนกันยิ่งฝืนจะให้ลืมมันก็จะยิ่งไม่ลืม
ค่ะ อา ค่ะ มันจะยากมากอืม
ใช่ก็ถ้าเกิดว่ามันยัง move ไม่ได้ก็ให้เวลากับตัวเองอยากร้องไห้ก็ร้องไปเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจยอมรับกับตัวเองตอนนั้นว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมจะ
อืมๆๆ
move on ตอนนี้ฉันเศร้ายอมรับกับตัวเองก่อนไม่ต้องโกหกไม่ต้องทำเป็นลันลาเริงล่าออกไปยิ้มแล้วกลับมานั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
อา <laughs>
ไม่ต้องคือคนเรามันมีโมเมนต์ที่อ่อนแอได้ยัง move on ไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติพอยอมรับกับตัวเองได้แล้วว่าฉันยังอ่อนแออยู่นะฉันยัง
ค่ะ
move on ไม่ได้นะ
อา
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะแสดงว่าพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเรายัง move on ไม่ได้เรายังเสียใจอยู่นะ
อืม
เรายังเจ็บอยู่ เราก็หาสิ่งที่เราคิดว่าจะช่วยทำให้เรา move on ไวขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเช่นเรารู้แล้วว่าถ้าเราไปร้านนี้
อะ
เฮ้ยเรื่องนี้มันจะวนเข้ามายิ่งทำให้เรา move on ช้าอย่างน้อยเราก็รู้แล้วงั้นเราเลี่ยงไม่ไปร้านนี้เราเลี่ยงไม่ฟังเพลงเพลงนี้
อา
เราเลี่ยงไม่ดูหนังเรื่องนี้เราเลี่ยงไม่ใส่เสื้อตัวนี้หรืออะไรก็ว่าไปแล้วอะไรที่ทำให้เรามีความสุขไปเจอเพื่อนอาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเราไม่อยากนึกถึงเรื่องนี้นี่
อืม
เราก็ไปทำสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นให้เวลากับตัวเองสักระยะนึงค่ะพออารมณ์ความรู้สึกหลายๆอย่างมันตกตะกอนปุ๊บซึ่งแต่ละคนช้าเร็วไม่เท่ากัน
อืม
เพราะว่า ลักษณะนิสัยวิธีคิดอะไรหลายๆอย่างมันแตกต่างกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
พอถึงเวลาที่เราจะ move on ได้อะทุกอย่างมันตกตะกอนแล้วอะพอน้องรู้ตัวอีกทีนึงก็อาจจะตกใจว่าอ้าวจริงๆเรา move on ได้แล้วนี่นา
<chuckles>
ตอนนั้นก็อาจจะพร้อมที่จะแบบไปเจอความรักครั้งใหม่แล้วก็ได้ไงก็เป็นกำลังใจให้แต่ว่า
ใช่ ค่ะ
สำคัญที่สุดต้องรักตัวเองให้มาก
อา
จะเป็นคนบอกเลิกเขาหรือว่าจะถูกเขาบอกเลิกก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่มีคุณค่านึกออกไหม
อืมจริง
ยังไงก็คือต้องรักตัวเองให้มากเข้าไว้อะแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆอะก็จะเข้ามาหาเราเอง
ค่ะอาก็เก็บความรักทุกครั้งเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวก็ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเชื่อมั่นอย่างนั้นแน่นอนนะคะ
นะคะ ใช่ ใช่
รักคืออะไร